รู้ไหมว่าวางบอมทำไมผมถึงไปอย่างนั้น
อ่ะ
ผมกะจะเอามีดไงไปลักไก่ตัวแรกเดินไปปุ๊บโอ้โหทุกคนแบบตั้งหน้าตั้งตาจริงๆอ่ะแบบคือออก
อ๋อ
TGPL มา
คือ
ถือปืนมาอย่างเงี้ยผมถือมีดไปอ่ะ
คือ อ้าว
โอเคไฟดับ
เอาเชียเลย เฮ้ย
หมดจบ
พอดีเลย
ยังครับเรายังถ่ายได้อยู่ถึงว่าไฟจะดับอ่ะพี่ต่อ
จบแล้ว น่าจะเห็นเหรอ
เอาโทรศัพท์มาดิโทรศัพท์มาดิ
หมดเลยครับ
โทรศัพท์มาดิ
อ่ะ
เปิดไฟได้
เอาไปดู
ไป thank you มาก
GG พี่
พี่แพ้ต้องสั่งตัดไฟเหรอพี่
ก็ ไม่เป็นไรพี่
เตะปลั๊กเหรอ
นะฮะเรายังถ่ายได้อยู่ลงถ่ายได้อยู่อ้าวต่อไป
ซ้อม 05 เกมซ้อมยิง 0ตาย 5วางบอมยิง0ตาย5
มีไฟแล้วมีไฟแล้วเอาพี่พูดเลยหน่อย ใครเตะปลั๊กใครเตะปลั๊ก
เตะปลั๊กเลยเตะปลั๊ก
ต้องเตะหน่อยดิ
เอ้ยมาแล้ว
มาแล้ว
เอ้ยจบไม่ทันแล้วพี่เพราะ YouTube มันดับไปแล้ว
ตัดไปเลย
เฮ้ยไปปิดเข้าเครื่องไหนก็ได้ไปปิด YouTube เข้านี้ก็ได้ไปปิด YouTube ที่สตรีมมิ่งอ่ะมันต้องปิด
ไอ้เสื้อตัวนี้ผมซื้อมาเหมือนกันนะ
นี่เป็นเบื้องหลังหลังไฟดับไง
ใช่ป่ะ ใช่รุ่นใหม่ป่ะเฮ้ยเก่ามากเลย มันออกซีรีส์ใหม่มาสีนี้เหมือนกัน
เอ้ยจะอัดนี้ก็ได้พี่แล้วไปปิดในแฟนเพจเอา
นี่เสื้อเป็นซีรีส์เลยเหรอ
ใช่
ไปปิดเอ้ยอัดใส่โทรศัพท์ปิดในแฟนเพจเอา
อันนี้มันไม่ใช่ฟิตไงถ้าฟิตมันจะจับ
อัดในโทรศัพท์เจปิดในแฟนเพจเอาไงมึงจะได้ลงอัพลงแฟนเพจเลยว่ามันปิด
ใช่
เบื้องหลังหลังไฟดับไง
เน็ตต้องรันก่อน
เอาไปแซวแพ้เตะปลั๊ก
นี่ไงก็พูดใส่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวตัดตรงนี้ออกก็ได้
เนี่ย
เอาพี่กี้ไฟดับเรายังถ่ายอยู่
เราบอกว่าโทรศัพท์
เมื่อกี้ไฟดับอ่ะขอบอก เกือบอ่ะคุณพลเขาแค้นผมมาก
อะไร พี่ไม่ได้ทำอะไรมัน
เกือบอ่ะเขาจะทำอะไรผมไม่รู้แบบตุ๊บตับตุ๊บตับแบบเขาโมโหไงบอกว่าพี่ชัยตอนซ้อมบอกอย่ามีดอย่ามีดผมรู้ว่ามีดขวานซิ่งที่โหดมาก เขาขอผมแล้วไง พอไฟดับปุ๊บเฮ้ยคุณพลอย่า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 งนี้เลยโอ้ไปดูเจ้าตัวเลยแค้น แค้นบอกเสียชื่อเสียฟอร์ม ขวานซิ่งขวานซิ่ง
โอเค
ผมโดนฟันสองที ผมโดนฟันสองทีหน้าบ้านกระพริบกระพริบทีหนึ่งแล้วก็เจอเดินมาฟัน
นี่คิดจริงนะพี่เรื่องขวานซิ่งเนี่ย
ใช่ป่ะ
ในหนังเลยพี่
ใช่ป่ะหนังเลย
เฮ้ยทำท่าขวานซิ่งหน่อยทำท่าขวานซิ่งหน่อยเออทำไงวะไอ้แก๊งขวานซิ่งในเรื่องอะไรนะคนเล็กหมัดเทวดาปะ
มันเป็นไขว้มันเป็น
เออเดี๋ยว เออ
ขวานซิ่งขวานซิ่ง
โอเค